สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อเข้ามาอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็น fortuner นะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone สองหกห้าหกสิบ สิบแปด เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ล้อสวยมากๆเลย ล้อสวยยางสวยเลยนะคะ ดอกยางหนาๆเลยนะคะ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ นี่สวยมากๆเลย ล้อสวยยางสวยเลยนะคะ น้องๆ ล้อใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยมากดอกเต็มเลยนะคะ นี่สวยจริงๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ fortuner ขอบ สิบแปด นะคะ มาใหม่สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ อืม ยางใหม่ Bridgestone เบิกใหม่ก็หลายหมื่นนะคะ นี่ชุดนี้ล้อพร้อมยางนะคะ สวยๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ บ่ายมาแดดขนาดเลย นี่ค่ะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะสวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าใช้งานน้อยนะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลย เหมือนล้อใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อมือสองสภาพสวยเหมือนใหม่นะคะ ล้อสวยไม่มีรอยนะคะ ยาง Bridgestone สองหกห้าหกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกหนามากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะสามารถนำล้อเก่าของลูกค้ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สามารถเข้าไปดูสินค้าในเพจร้านได้เลยนะคะ แม่ค้าจะปักหมุดไว้ด้านบนเพจนะคะ ราคาของล้อแต่ละชุดนะคะ สามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกทุกท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวยสวย สวยสวย